ครับมาคุยเรื่องอากาศเย็นกันหน่อยนะครับช่วงนี้อากาศเย็นนะครับอากาศหนาวเข้ามานะครับ ไรแดงก็จะกินอาหารน้อยลงนะครับ การแตกตัวก็จะน้อยลงนะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ให้อาหารแต่น้อยนะครับ นะครับไรแดงนะครับเขาก็จะ กินอาหารน้อยลงนะครับเราก็ต้องลดอาหารลงนะครับอย่า อย่าไปให้เยอะนะครับถ้าให้เยอะไรแดงกินไม่ทันนะครับก็จะเกิดเป็นผลเสียเปล่าๆนะครับ อากาศเย็นนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ นะครับอากาศ ช่วงนี้น่าจะเย็น ทั่วประเทศนะครับทั่วทุกภาคนะครับก็ ให้งดอาหารลงนะครับให้ลดอาหารลงนะครับ ถ้าอากาศเย็นนะครับสิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะครับ ขบวนการเมตาบอลิซึมนะครับหรือการย่อยสลายต่างๆนะครับก็จะ ลดลงไปนะครับไล่มาตั้งแต่ จุลินทรีย์แบคทีเรียต่างๆเลยนะครับถ้าอากาศเย็นนะครับเขาก็จะไม่ ทำงานนะครับหรือทำงานช้าลงนะครับ ถ้าอากาศอุ่นอากาศร้อนขึ้นมานะครับ กระบวนการย่อยสลายต่างๆนะครับ ก็จะ เร่งขึ้นมานะครับไล่ตั้งแต่จุลินทรีย์ตัวเล็ก มาจนถึง พวกสัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะครับเหมือนกันนะครับก็ต้องมีการ พักตัวนะครับ ก็ให้อาหารแต่น้อยนะครับก็ให้อาหารแต่น้อยนะครับ คือไม่ต้องให้เยอะเกินนะครับ เดี๋ยวอากาศอุ่นขึ้นมานะครับ เขาก็จะเข้ามาปกตินะครับ ก็แตกตัวนะครับแตกตัวปกติแต่ว่าอ่า อาจจะช้าลงนะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็ อา อาหารนะครับเราก็ต้องลดลงไปนะครับตาม การกินของเขานะครับก็จะลดลงไป สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับท่านที่ใช้อาหารปั้นก้อนนะครับก็ ปั้นก้อน ให้เล็กลงนะครับให้ขนาดเล็กลงนะครับ รอเขากินจนหมดแล้วค่อยปั้นลงไปใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็จับดูอุณหภูมิน้ำได้เลยนะครับเอานิ้วแหย่ลงไปก็ เย็นนะครับรู้สึกได้เลยนะครับช่วงนี้อากาศเย็น นะครับ อากาศเย็นปลากัดก็เหมือนกันนะครับปลากัดเราก็ให้อาหารน้อยลงนะครับ ถ้าสายๆมามีแดดนะครับเขาก็จะขึ้นมาผิวน้ำอย่างนี้นะครับเพื่อ ตากแดดนะครับมาเพื่อ ไม่ อุ่นขึ้นนะครับ สายๆมานะครับถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับเขาก็จะกินอาหาร ได้ปกตินะครับ หน้าหนาวนะครับมาทำคลิปสั้นๆเล่าสู่กันกันฟังนะครับมือใหม่นะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ การให้อาหารนะครับไม่ว่าเป็นไรแดงที่เราเลี้ยงนะครับหรือว่า เป็นปลากัดที่เรา เลี้ยงอยู่นะครับ ก็ให้ลดอาหารลงนะครับอากาศเย็นนะครับ ก็ให้ลดอาหารลงนะครับ สายๆถ้าอุ่นขึ้นนะครับเขาก็จะกินอาหารได้นะครับไม่ว่าเป็น ลูกปลาตัวเล็กเหมือนกันนะครับถ้าสายๆมาอุณหภูมิอุ่นขึ้นนะครับเขาก็จะเริ่มกินอาหารได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ ทำคลิปสั้นๆนะครับ อากาศเย็นนะครับหน้าหนาวนะครับมาเล่า สู่กันฟังนะครับสำหรับมือใหม่เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วิธีให้อาหารนะครับปริมาณอาหารในหน้าหนาวนะครับทั้งไรแดงทั้งปลากัดนะครับก็ให้ ลดปริมาณอาหารลงนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับสั้นๆนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ